สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับเจอกันวันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับค่ำคืนวันอังคารมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้คอบอลได้ติดตามรับชมกัน 4 คู่นะครับวันนี้ผมเลือกเกมที่เอเมกนะครับไบรตันจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านบอร์นมัธคู่นี้คิกออฟ 2:30 นะครับก่อนอื่นเลยฝากคอบอลไว้เหมือนเดิมนะครับ @eak99 ใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยการแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแชร์ทัศนะเข้ามาสอบถามทัศนะเพิ่มเติม @eak99 ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับเช็คความพร้อมแล้วก็สถานการณ์ของทั้งคู่ ทั้งไบรตันแล้วก็ทั้งบอร์นมัธเนี่ยยังลุ้นพื้นที่ top four ได้อยู่ไบรตันอันดับอาจจะดูห่างอันดับ 9 แต่ว่าตามหลังอันดับ 4 อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่ 4 แต้มไบรตันเนี่ยมีอยู่ 40 แต้มส่วนซิตี้มีอยู่ 44 แต้มบอร์นมัธก็เช่นกันนะครับอันนี้ลุ้นได้แบบสบายๆเลยบอร์นมัธก่อนแข่งอันดับที่ 6 มีอยู่ 43 แต้มนะครับตามหลังซิตี้แค่แต้มเดียวเพราะฉะนั้นผลแพ้ชนะวันนี้อันดับตารางคะแนนเนี่ยเป้าหมายพื้นที่ top four ของทั้งคู่เนี่ยรออยู่แน่นอนนะครับฟอร์มหลังไบรตัน 5 เกมหลังสุดทุกรายการชนะ 3 แพ้ 2 แล้วก็เป็นการชนะมา 3 เกมติดต่อกันพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดบุกไปชนะบ๊วยเซาแธมป์ตัน 4-0 นะครับส่วนบอร์นมัธ 5 เกมหลังชนะ 3 แพ้ 2 เช่นกันนัดล่าสุดสะดุดนะครับเล่นในบ้านแพ้กับวูฟ 0-1 สาบันยี่โดนใบแดงไล่ออกก็เลยทำให้ต้านวูฟไม่อยู่ก็แพ้ไป 0-1 เกมแรกเจอกันที่ไวตาลิตี้บ้านของบอร์นมัธเนี่ยไบรตันสามารถบุกไปชนะได้มาก่อน2-1นะครับแล้วก็เข้าไปดูนะครับ head to head ระหว่าง 2 ทีมนี้ 5 เกมหลังสุดเจอกันในพรีเมียร์ลีกไบรตันสถิติค่อนข้างคมนะครับชนะได้ไปถึง 4 แล้วก็บอร์นมัธชนะ 1 นะครับมาดูการจัดทัพคร่าวๆวันนี้ ไบรตันนะครับเกมรุกดุดันมากครับมีเจาเปโดมีลุสแตมิโตมะบินเตไหนจะไปเวลเบกอาดิงกาพวกนี้พร้อมจะลงเล่นหมดมีฟิลบาเลบ้ามีอาจารีนาวรับฟานเฮเก้เว็บสเตอร์ประตูเป็นแฟร์บุกเกน ก็ค่อนข้างพร้อมมาแบบ full team แล้วก็ได้เปรียบการเล่นในบ้านด้วยนะครับส่วนบอร์นมัธเนี่ยจะมีซาบันยี่ที่ติดโทษแบนเพราะฉะนั้นทางด้านเฮาเซนเองก็ต้องหาคู่ partner ใหม่ส่วนตัวแกนหลักอย่างมิลอสเคอร์เคสเกป้าชาลีอดัมไลแอนคริสตี้ลุยส์คุก ลงเล่นเกมรุกก็พร้อมนะครับจัสตินไคเวิร์ดมีทางด้านออสซาร่าแล้วก็เซเมนโยก็เป็น 3 เกมรุกที่ดุดันของบอร์นมัธอยู่แล้วนะครับฟุตบอลของ 2 ทีมเนี่ยเป็นฟุตบอลที่ดูแล้วเกมบุกมันมากจุดเด่นอยู่ที่เกมรุกด้วยกันทั้งคู่วันนี้น่าจะเป็นเกมที่น่าจะเปิดหน้าแรกกันแบบสุดมันนะครับวันนี้ผมชอบเจ้าบ้านนะครับทางด้านไบรตันเล่นในบ้านสถิติเดิมๆดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญวันนี้โฟกัสไปที่ 3 แต้มเพื่อลุ้นพื้นที่ top four แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ ผมมองว่าไบรตันได้เปรียบก็คือแนวรับตัวสำคัญอย่างซามันยี่ติดโทษแบนทำให้แนวรับอาจจะดูหลวมๆเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าเสร็จไบรตันครับเล่นในบ้านด้วยต้องการที่จะเก็บ3แต้มวันนี้ก็มีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะบอลหมัดไปได้นะครับเอกมะขาวชอบนกนางนวลไบรตันส่วนอีกคู่หนึ่งครับเชลซีเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันช่วงหลังๆเนี่ยฟอร์มเริ่มแผ่วนะครับเชลซีแต่นัดเนี้ยกลับมาเล่นในบ้านเอนโซมาเรสกาต้องเน้นแบบสุดๆเจอบ๊วยถ้าเล่นกันเนียนๆเล่นกันดีๆจบคมๆผมเชื่อว่าวันนี้เชลซีน่าจะถล่มเซาท์แฮมป์ตันไปได้นะครับ2ลูก3ลูกก็น่าจะมีนะครับ2คู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันอังคารชอบเจ้าบ้านทั้ง2ทีมเลยนะครับไบรตันกับเชลซีขอบอลแฟนบอลอย่าลืมนะครับเข้ามาพูดคุยกันเพิ่มเติม @eak99 วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ